สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับกิจกรรมออนไลน์ไทยสำแดงโดยศูนย์ฝึกดนตรี กองการสังคีตสำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานครเรายังคงอยู่ กับคำว่าลิเก และเราก็ยังคงอยู่กับแม่ครูดวงแก้วลูกท่าเรือสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เทปที่เจ็ดแล้วนะครับ ที่ทุกท่านติดตามถามหาให้ความสนใจ เพราะตอนนี้เนี่ยกระแสลิเกดังมากไม่ตกเลยนะครับ แล้วยิ่งตอนนี้นะครับทายาทของพี่ดวงแก้วลูกท่าเรือ เป็นผู้มีชื่อเสียงเรียกว่าเป็นเบอร์ต้นๆ เบอร์ต้นเลยล่ะของวงการลิเกไทยก็คือน้องแบงค์สอนรามน้ำเพชรนะครับ ได้รับรางวัล มากมายแล้วก็ จบปริญญาโทมาหมาดๆแล้วก็กำลัง
ค่ะ
ต่อในระดับของปริญญาเอกก็น่าภูมิใจนะครับ ที่วงการลิเกไทยกำลังจะก้าวทัดเทียมโดยมีดรแบงค์
ค่ะ
นะครับกำลังพดุงกำลังพยุงแล้วก็ช่วยส่งเสริมคำว่าลิเกลิเกไม่ไม่ไปถึงจุดคำว่าทางตัน
ค่ะ
นะครับตอนนี้กว่าจะเป็นลิเกลิเกไม่ได้มีเพียงแค่ เครื่องแต่งกายที่ วิบวับดูสะดุดหูสะดุดตานะครับ ฉากไฟแสงสีที่มันดูเร้าอกเร้าใจ สิ่งที่สำคัญที่มันจะ ดึงดูด กับคำว่าลิเก ให้อยู่กับพวกเราได้ ตัวชูโรงแน่นอนครับต้องเป็นพระเอก
ใช่ใช่
แต่พระเอกคนเดียวก็อีกแหละ ก็ดีไม่ได้
ใช่
ถ้าไม่มีนางเอก
ใช่ถูกต้อง <laughs> อันนี้
นะครับเป็นของคู่กันเลย
มีพระเอกก็ต้องมีนางเอก
ทีนี้เนี่ย วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ของพระเอก นางเอก ทำไมคนดูถึงได้ ชื่นชม ชอบหลงไหลกับคำว่าลิเก เพราะว่าส่วนหนึ่งนะครับผมอธิบายได้ว่าลิเกเป็นศิลปะพื้นบ้านที่ใกล้ชิดกับคนดูมากที่สุด เข้าถึงคำว่าประชาชนได้มากที่สุดถึงขั้นกับสมัยก่อนเนี่ย สมัยก่อนโบราณเลยนะฮะ การหาเสียงเนี่ย ก็จะใช้ลิเก
ใช่ลิเก
ใช้ลิเกเป็นผู้ผ่าน ไปขึ้นเวทีลิเกหลังเอาลิเกไปดูแล้วก็มีการหาเสียงก่อนมีผู้ผู้สมัครผู้แทนสมัยก่อนเรียกผู้แทน
ใช่ใช่
มาพูดมาคุยแล้วก็มีพระมีนาง มาร้องเชียร์นะครับลิเกถึงเข้าได้ทุกกลุ่มทุกกลุ่มคนเลยทีนี้กว่าจะมาเป็นเรื่องราวเนี่ยแน่นอนเรื่องราวทุกเรื่องที่แสดงมันเป็นเรื่องของความรัก พอความรักไม่ว่าจะเป็นรักที่สมบูรณ์แบบไม่ว่าจะเป็นรักที่ชิงรักหักสวาท หรืออะไรก็แล้วแต่ หรือจะเป็นความกตัญญูความอกตัญญูสะท้อนสังคม นะครับเมียหลวงเมียน้อยอะไรก็แล้วแต่มันต้องผ่านความรักของหนุ่มสาวมา
ใช่ใช่
มันถึงจะมาเป็นท้องเรื่องผูกกันมาเป็นเรื่องเป็นราวให้มีจุดแตกจุดเกิดจุดต่อ ความมาจากพระเอกนางเอกทั้งสิ้น ตอนนี้ พี่ดวงแก้วจากประสบการณ์เนี่ยครับ พี่ว่าคำว่าพระเอกนางเอกเนี่ยมันสำคัญขนาดไหน
มัน ถามว่าสำคัญคือตัวแสดงทุกตัวเนี่ย สำคัญทุกคนนะ
ฮะ
คนไหนจะได้รับบทอะไร นะคะมันก็สำคัญเหมือนกันแต่ จุดจุดหมายปลายทาง ตั้งแต่เริ่มไปถึงจุดจบมันจะเป็นตัวเด่นมันก็ต้องเป็นพระเอกนางเอก
ครับ ใช่ครับ
ที่มันเรื่องราวมันจะ มันจะสอดคล้องและมันจะทำยังไงให้ให้ ให้คนดูได้อิน
ครับ
กับตัวแสดงได้
ครับ
มันก็ต้องเป็นพระเอกนางเอก คู่พระคู่นางเนี่ยสำคัญที่สุด
แล้วทีนี้การเข้าพระเข้านาง สมัยพี่ดวงแก้วเนี่ย เอ่อเขาใช้วิธีแบบไหนเช่นเช่นว่า สายตาประสานกันหรือใช้เพลงเกี้ยวหรือใช้กลอนเกี้ยว อะไรยังไงครับ
รุ่นรุ่นพี่เนี่ย สมัยก่อนเนี่ยส่วนมากจะใช้เป็นกลอน
ครับ
นะแต่ก่อนที่จะร้องกลอนมัน มันก็ต้อง จากจากประสบการณ์ประสบการณ์ของพี่นะ
ครับ
พี่จะใช้สายตา คนเราจะรักกันมันมันก็เหมือน มันมันก็เหมือนเรื่องจริงอะเอาจาก จากชีวิตจริง แต่คนอื่นจะยังไงพี่ไม่ทราบนะ
ครับ
มันก็แล้วแต่ เอ่อ ส่วนบุคคลแต่สำหรับพี่เอง จะมาจากคำพูดก่อน คำพูดแล้วก็จะส่งสายตาคนเราจะชอบชอบหรือไม่ชอบสองสิ่งจะกินกันหรือเปล่ามันก็ต้องอยู่ที่สายตาและโดยเฉพาะตัวพี่เองนะถ้า เกี่ยวกับพระเอกคนไหนแล้ว แบบไม่มองหน้าไม่อะไรเงี้ย พี่จะเครียดมากเลยอ่ะ
อึดอัดเกิดความอึดอัด
อึดอัด คือ มันจะกลายเป็นผู้หญิงอะไปให้ท่าผู้ชายซะมากกว่าถ้า
ครับ
ถ้าเรามองอยู่
มันก็กลายเป็นไม่เหมาะสม
ใช่ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นมันการส่งสายตาให้กันเนี่ยมันก็สำคัญ
คือการสื่ออารมณ์
สื่ออารมณ์
ส่งอารมณ์ให้
ใช่ใช่
ครับว่าเขาสามารถรับอารมณ์เราได้ไหมแล้วเขาตอบสนองกลับมาอย่างไร
ใช่ ก็ถ้าหากว่าเรามองเขาแล้วเขาไม่มองเราแต่ว่า คำพูดเขาแบบฉันรักเธอเหลือเกินแต่ตาไปมองอยู่ที่ที่อื่นเนี้ย มันไม่ใช่อ่ะ
ครับ
มันไม่ใช่แล้วพี่ก็รับไม่รับ รับไม่ได้ด้วย
เราไม่ค่อยนิยมแบบนี้
ไม่ใช่ใช่ใช่
เนี่ยอันอันนี้คือคือการปะกันครั้งแรกการประสบ หน้ากันครั้งแรกก็คือ
ยังไงมันก็ต้องสายตามาก่อน
พี่ดวงแก้วพูดตั้งแต่เทปต้นๆเลยจำได้เลยนะครับว่า เฮ้ยถ้าเข้าพระเข้านางปุ๊บเนี่ย ไม่ได้เลยพี่จะถือมากกับการที่พระเอกไม่มองหน้านางเอก
ใช่ใช่ใช่
พี่จะไม่ได้เลยพี่จะไม่โอเค
ไม่โอเค
อันนี้คือมันเป็นการสื่อความรัก
ใช่
แต่การเข้าพระเข้านางอ่ะมันไม่ได้มีเพียงแค่บท บทรักเพื่ออยู่ มันไม่ได้มีการแค่บทรักเพื่ออยู่แล้วก็จะต่อไป มันมีการเข้าพระเข้านางในบทรักเพื่อจากอีก
ใช่ใช่ เอ่อบทรักเพื่อเพื่อจากมันก็จะสื่ออารมณ์ว่า อาจจะถูก พ่อแม่
บีบบังคับ
บีบบังคับที่ว่า อยู่ด้วยกันไม่ได้ไม่เหมาะสมไม่สมควรเหมือน
หรือฝ่ายชายมีคู่มั่น
เหมือน ใช่หรือหรือพระเอกจน เราเป็นคนรวยอย่างเงี้ย
ครับ
เออพ่อแม่อุ้ยไม่ชอบ
พระเอกให้สัญญาให้รอ
ใช่ใช่มันก็ต้อง มันก็ต้องมีน้ำตาแหละ
ครับ
คำพูดสำเนียงมันก็ต้องเป็นอีกแบบหนึ่ง มันมันก็จะสื่อว่า คือเรารักกันนะแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้เพราะมันมีอุปสรรคตรงนี้แต่ถึงยังไง ฉันก็จะรอนะ
ทีนี้คำพูดจะเปลี่ยนไปแล้ว
บอกว่า มันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง
คำพูดเปลี่ยน character เปลี่ยนสายตาน้ำเสียงเปลี่ยน
ใช่ใช่ ใช่
มันจะไม่สดใสไวหวานเหมือนเหมือนเวลาแรกๆ
ใช่ใช่ มันจะอีกแบบหนึ่ง
แต่นี่ก็คือการเข้าพระเข้านางการสื่ออารมณ์ของพระเอกนางเอก
ใช่ ใช่
นะครับแล้วพระเอกนางเอกเนี่ยก็จะมีหลายรุ่น จะมีรุ่นพ่อรุ่นแม่
ใช่
แล้วก็เข้ามารุ่นลูกอีกนะครับซึ่งใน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 กระบวนการสื่อสื่อตรงนี้เนี่ยล้วนแล้วแต่ใช้คำพูดใช้ทริคแล้วสิ่งที่ยากที่สุดผมผมบอกว่า
ใช่
อย่างลิเกสมัยเนี้ยเป็นลิเกทีม
ใช่
สามารถมีเนื้อเพลงที่ล็อกไว้คำพูดที่ล็อกไว้ บทบาทที่ล็อกไว้แต่สมัยก่อนสมัยพี่ดวงแก้วเนี่ยบางทีไปแสดงต่างคณะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ พี่พี่มีวิธีการยังไงที่จะ
มันจะ
ที่จะจัดการกับกับบทบาทตรงนี้ฮะ
ก็ ขั้นแรกเลย
ฮะ
เราก็ต้องฟังท้องเรื่องจากคนที่ ผู้กำกับ
ครับ
ทางผู้กำกับก็จะต้องมามา เล่าแล้วก็ท้าความให้เรารู้ก่อนว่าเราจะต้องไปแบบนี้แบบนี้นะถึงจะต้องเจอพระเอก พี่ก็จะใช้ ครีเอทสมองตัวเองนะว่า เดี๋ยวเราจะต้องพูดยังไงอะไรยังไงแต่สำหรับพี่นะ พี่จะไม่อายกับการที่จะเดินเข้าไปหาเลยถ้ารู้อ๋อ สมมติมอสจะรับบทนี้ใช่ไหมเราก็ถ้าหากว่าเขาอายุมากกว่าแล้วก็พี่ขอโทษนะคะเดี๋ยวพี่ ต้องมาเจอ กับหนูใช่ไหมอะไรประมาณเนี้ยเราจะใช้วิธีปรึกษากัน พี่จะไม่อายเรื่องนี้
ฮะ
พี่จะ เหมือนในมุมมองนะ เราไม่ใช่ว่า อุ๊ย จะไปเสียหน้าหรืออะไรที่ว่าจะต้องไปถามพี่จะไม่อาย
เรากำลังจะทำงาน
ใช่เราจะทำงานต้องการทำยังไงก็ได้ให้งานมันออกมาดีแล้วก็ดีด้วยกันไม่ใช่ดีเราคนเดียว
ครับ
แล้วก็ คือเราอายคนคนเดียวดีกว่าเราออกไปแล้วเราไปอาย
คนดูบ้างลิเกด้วยกันบ้าง
ใช่ใช่ใช่ พี่จะจะเป็นคนแบบนั้น
ครับ
ส่วนรวมซะมากกว่าจะจะจะไม่ จะไม่มองว่าส่วนตัวสำคัญมากกว่าส่วนรวม
ครับแล้วมีไหมครับพอสมมุติว่าพี่คิดไปว่าเดี๋ยวพี่จะไปอันนี้หนึ่งสองสามสี่ห้าแต่แต่คู่เล่นของเราอ่ะ
ค่ะ อ่าอ่า
เหมือนเหมือนกับว่าเขาจะตัดในส่วนที่บางส่วนของเราออกไปอะไรอย่างเงี้ยฮะ
มันก็มีนะแต่เราก็
อ่า
เข้าตาหลิ่วแล้วมันก็ต้องหลิ่วตาตามอะ
ตามตามกันไป
ตามตามกันไปเพื่อให้งานออกมาดี ถ้ามัน ลงเรือลำเดียวกันแล้วอะ
มันขวางกัน
แต่มัน คุณพายซ้ายคุณจะไปซ้ายฉันจะไปขวามัน เดี๋ยวก็พากันเรือล่ม
ครับ
นะในความคิดของพี่นะ
ครับ
อ่ะถ้าคุณรวบใช่ไหม ได้ไม่เป็นไรเมื่อคุณข้ามแล้วพี่ก็ เราก็จะตามน้ำเลย เราจะไม่ไม่ล้างทับแต่เราก็ดูดูเหตุผลนะ
ครับ
ดูเหตุผลกับที่ว่า มันจะ มากน้อยแค่ไหน
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าการเข้าพระเข้านางเนี่ยนะครับนางเนี่ยจะมีแต่ ฝ่ายเสียนะฮะเพราะฉะนั้น
<laughs>
นางจะต้องมีปฏิภาณไหวพริบตรงนี้มากว่า
ใช่ใช่
เราจะทำยังไงให้มันเป็นเกราะคุ้มกันตัวเอง
ใช่
แม้แต่กระทั่งพระเอกจะจับมือจะดึงเรามากอดจะดึงเรามาหอมเนี่ยนางจะต้องมีวิธีการอย่างไรสมัยก่อนเนี่ยพอดึงเข้ามาปุ๊บนางก็จะเอามือป้องปัดหน้าอกเข้าไว้ปิดหน้าอกเข้าไว้
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ส่วนมาก คือคือกันอย่างเงี้ย
อ่า
มีเคยเจอพระเอกที่ประมาณว่า
ไม่ให้ถึงเนื้อถึงตัว
ประคองปุ๊บแล้วจะสอกแบบจะจะคุ้งอะไรอย่างเงี้ยเขา
อ่า อ่า
เราก็จะใช้แบบเบี่ยงเอามือมือป้อง
มือปัดเข้าไว้
ซึ่ง มันก็เป็นท่าของลิเกสมัยโบราณเขาก็
เขาก็กันตัวเข้าไว้
มันเขาก็กันตัวใช่เข้ามาอะไรเงี้ยมันก็มี แต่ สมัยนี้ไม่ค่อยมีนะเพราะว่า
สมัยนี้ไม่ค่อยมี
มันเป็นสมัยใหม่แล้วก็
รวบรัดตัดความ
คล้ายๆมันจะออกไปทาง ดู เหมือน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 ละครเหมือนนี่
ฮะ ฮะ
ไปแล้วอ่ะเป็นละครเวทีไปแล้ว
เป็นละครเวที ครับแต่ว่าศิลปะลิเก
มันก็ต้องมีนิดหน่อยอ่ะมันต้องมีบ้างใช่ใช่
ก็ก็ต้องมีบ้างความสวยงามแล้วก็ ก็ต้องบอกว่าเด็กเดี๋ยวนี้
ถ้าปวดฟันนี่ต้องคือ
ต้องมี
คือต้องมี
ต้องมีไว้เลย
ต้องมี
ต้องมีไว้เลยหนึ่งอายสองกันเขา
ใช่ใช่ใช่มันต้องมี
หอมแก้มนะฮะ เดี๋ยวนี้นะครับแม้แม้แม้แต่กระทั่งการที่ตัวพระเนี่ยจะเชยคางจะขอโทษนะครับ
ค่ะ
เขาเขาก็จะจะเชยสามที่ขยายความให้ให้ให้คุณผู้ชมได้ทราบว่าหนึ่งก็จะจับคางก็นางเอกจะปัด
ค่ะ เออ ใช่คือปัด
คือจะโดนหน้าอก
ใช่ใช่ปัด
ก็ก็จะปัดแล้วก็จะมาแล้ว
ใช่ใช่
ก็
ปัด
ท่อนล่างก็จะปัดจะปัดปัดปัดจะเห็นว่านางสมัยก่อนเนี่ย
ปัด ปัด
พอเขาจะจับปุ๊บเนี่ยเขาจะหมุน
ใช่ใช่หมุนไปเลย
หมุนไปทีนึง พอหมุนไปพระเอกจะไม่จับที่เดิมแล้วฮะพอวนกลับมาปุ๊บเขาจะเปลี่ยนที่อ่าเปลี่ยนที่แล้วก็เปลี่ยนที่
เปลี่ยน อ่าใช่
แต่สมัยนี้หาดูแบบนี้ยากมาก
ยาก น้อยน้อยน้อย
น้อยนะครับ
ก็ยังพอมีแต่ว่าน้อยน้อยมาก
เพราะว่านางเอกเนี่ยอย่างที่ผมบอกเนี่ย จะต้อง มองแล้วค่อนข้างที่จะต้องไหวพริบปฏิภาณดีมากๆว่า ผู้ชายเนี่ยตัวตัวพระเอกเนี่ย เขาให้เกียรติเราแค่ไหน
ใช่
กระลิ้มกระเหลี่ยหรือละลาบละล้วงหรือเขาก็ เกรงใจนางเอก
ใช่ใช่
นะครับ
มันเป็นการให้เกียรติกัน
ครับ
มันเป็นให้เกียรติ
ซึ่งซึ่งพี่ดวงแก้วเนี่ยผ่านประสบการณ์ตรงนี้มา
ก็ก็เจอมาทุกรูปแบบเหมือนกัน
เยอะมาก เยอะมากนะครับ
เจอเจอเจอ
หลายหลายสไตล์ซึ่ง พระเอกที่ถนัดเรื่องบ้านๆกับพระเอกที่ถนัดเรื่องเรื่องที่เป็นเจ้าเป็นนายอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ใช่
การแสดงออกก็จะต่างกัน
ใช่
แล้วการเข้าพระเข้านางเนี่ยครับพี่ดวงแก้วบทบทบาทของ เรื่องที่เป็นพื้นบ้านกับเรื่องที่เป็นในรั้วในวัง อะไรอย่างเงี้ยต่างกันไหม
ต่างกันนะ
ฮะ
พี่พี่ใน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 ความคิดเห็นพี่นะ
ครับ
ถ้าเป็นเรื่องในรั้วในวังเป็นเรื่องเป็นเจ้าเป็นอะไรเนี่ยก็จะจะใช้จะต้องใช้
เป็นเจ้า อ่า
วิธีรำปัดป้องอะไรเวลาเข้าพระเข้านางเนี่ยมากกว่าถ้าเป็นเรื่องพื้นบ้าน ก็ จะปกติ จะจะ
ง่ายๆ
ง่ายๆจะแบบอะไรนิดหน่อยเคยนิดชาวบ้านชาวบ้าน
เหมือนคนชาวบ้าน
มันก็ มันก็เป็นพื้นฐานที่ดีนะมันก็สมควรเหมือนกัน
ครับ
ค่ะ ถ้าเป็นเรื่องเหมือนเมื่อก่อนแสดงผู้ชนะสิบทิศอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องโยกต้องอะไร
ครับ ไว้เนื้อไว้ตัวมีท่ารำ
ไว้ใช่ใช่มีท่ารำประกอบ แม้แต่กระทั่งคำพูดผู้ชนะสิบทิศต้องข้าพเจ้า ท่าน จะมาพูด มึงวาพาโวนี่มันก็ไม่ได้
ไม่ได้
มันก็แล้วแต่
ขึ้นอยู่กับยศศักดิ์ฐานันดรของตัวละครนั้นๆด้วย
ใช่ใช่ ใช่
ว่าเราสวมบทบาทของอะไรอยู่
ใช่
เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่าการเข้าพระเข้านางเนี่ย ไม่ได้มีเพียงแค่อารมณ์รักเพียงอย่างเดียว ในอารมณ์โศกก็ยังมี
มี
ก่อนที่พระเอกจะจากไป หรือพระเอกกระอักเลือดอยู่ในอ้อมกอด เราจะแบบไหนที่จะส่งอารมณ์ นี่คือเสน่ห์ของลิเก อันนี้เพียงแค่คู่เดียวนะฮะ
ใช่
ยังไม่ได้พูดถึงตัวละครอื่นในการแสดงลิเก เพียงแค่นี้ก็แบบมันฉ่ำใจ
ค่ะ
แล้วก็เราจะได้ดูว่าลิเกเนี่ยมันมีอะไรให้ศึกษา มีอะไรให้ดู ดูแล้วสนุก ดูแล้วมีอรรถรสในการชมที่ตัวละครบนเวทีกำลังสื่อให้ท่านได้รับชม
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบพระคุณพี่ดวงแก้วเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
ค่ะ อย่าง
ในหัวข้อบริบทของคำว่าการเข้าพระเข้านาง แล้วเรายังมีหัวข้ออื่นๆอีก เรายังมาติดตามรับชมกันได้อีกนะครับ กับโครงการออนไลน์ไทยสำแดงโดยศูนย์ฝึกดนตรีกองการสังคีต สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวกรุงเทพมหานคร วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน กราบขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ